สวัสดีนะครับทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม รายการดูดวงชะตาโหราโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์คำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเป็นแบบโดยรวมเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคลก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆท่านใดสนใจดูดวงชะตาบุคคลดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูเบอร์โทรศัพท์ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก นะครับรายการดูดวงชะตาของ หมอฤทธิ์ผ่าดาว นะเออทำทุกวันทุกวัน คุณไม่เบื่อมั้งเหรอ <laughs> ชาทำให้จะเบื่อเลย นะ อืม นะครับ ในวันพุธวันนี้ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามขึ้นสิบค่ำ เดือนเก้าปีชวดตามปฏิทินโหร นะครับวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะจะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆห้ามทำการมงคลอย่างนี้ เพราะว่าเป็นวันอุบาทนะครับไม่ดีในดวงชะตา นะเดี๋ยวมีปรากฏการณ์ต่างๆค่อยมาว่ากัน นะครับ โอเคเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลอาจารย์ก็ทำไว้ให้แล้ว นะครับเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน นะเดี๋ยวดูคุณก็ไปติดตามดูได้ นะครับ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นโอกาสที่ดีอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับในดวงชะตาโชคใครก็ของคนคนนั้น นะก็ขอให้คุณได้แล้วกัน นะครับรางวัลที่หนึ่งนะได้เยอะก็อย่าลืมมาแบ่งกันบ้างนะ โอ้ยโอเค นะครับโอเคในดวงชะตาสำหรับ ผู้ที่ฝัน นะ ผู้ที่ฝันในขึ้นสิบค่ำความฝันในขึ้นสิบค่ำเนี่ยมีลักษณะเหมือนขึ้นเจ็ดค่ำนะครับฝันดีหรือร้ายก็จะเป็นจริงตามคำทำนาย ทั้งหมดเลย นะครับก็ถือว่าเป็นผลดี นะ เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์ลืมแก้อีกเดี๋ยวไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม นุ่งผ้าชุดใหม่นะครับประจำในวันพุธ มีสุขมากนะ สระหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความตัดผมใหม่ในวันวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บ ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดี นะครับ ทาน้ำมันในวันพุธเนี่ยถือว่าดีนะ มีสิริสวัสดี นะครับสิริสวัสดีก็ทำอะไรก็ประสบผลความสำเร็จที่ดีในดวงชะตา มีโชคลาภนะ อันนี้ต่อมาเลยนะครับเดี๋ยวจะมาเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันเลย นะครับเซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้นี่ขอให้รักษาความดี นะครับความซื่อสัตย์ความขยันหมั่นเพียร การต่อสู้ นะครับคุณต้องอดทน นะทั้งในด้านหน้าที่การงานนะครับจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยสิ่งที่ท่านคาดหวัง ท่านต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคง นะครับท่านสามารถ สมหวังได้สมหวังสมความปรารถนาได้ ในด้านความรักของท่านนี่ก็ถือว่าราบรื่นมีความสุข ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน นะครับแล้วก็มีความคิดถึงซึ่งกันและกัน นะจะพบกับความสมหวังความสุข ธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้นะครับต้องขยันขันแข็งมีจิตใจที่มุ่งมั่นอดทนคุณจะประสบผลความสำเร็จ นะครับและถ้าหากคุณตัดสินใจไปทำการค้าที่อื่นนะก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดี คุ้มค่านะครับ ส่วนในด้านการงานเนี่ยหากกำลังหางานทำอยู่นะครับให้ท่านอดทนรอคอยแล้วท่านจะได้ตำแหน่งตามที่ต้องการ ถือว่าดีด้วยนะครับ ในเรื่องของคะแนนสอบการแข่งขันต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าดีมากในวันนี้ เกี่ยวข้องกับ การสอบการแข่งขันต่างๆนะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนะครับหลายคนที่มาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยก็ถามในเรื่องงานเรื่องการ เรื่องปัญหาหนี้สินนะค้าขายไม่ค่อยได้เลยหลายคน นะเพราะฉะนั้นขอให้คุณอดทนนิดหนึ่ง นะครับใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็จะเข้าที่เข้าทาง นะอย่างที่บอกนะครับเศรษฐกิจของโลกทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็แล้วแต่ปีกลางปีหน้านะกลางปีหน้าไปแล้วถึงจะดี นะครับแต่ถ้าของประเทศไทยก็หลังสงกรานต์ชะตาก็จะเปลี่ยนดีขึ้น นะอาจารย์ดูไปแล้วนะครับยังไงดวงชะตาของประเทศไทยก็จะดีขึ้นนะครับขอให้อดทนเข้าไว้ นะสำหรับใครที่คิดว่าจะไปซื้อทอง <laughs> โอ้โห สูง <laughs> ไม่ต้องห่วงนะคนที่มีทองถืออยู่ในมือเนี่ยแหม ใครที่มีทองถืออยู่ในมือเยอะๆเนี่ยติดต่อมาอาจารย์หน่อยสิ <laughs> ถือหนักมากเกินไปเอามาแบ่งอาจารย์บ้างนะ ไอ้นะมีโอกาสอีกนะครับอีกสามเดือนนะนะขึ้นแน่นอน อันนี้รับประกันเลยในดวงชะตา โอเคนะครับสำหรับ อ่า ถึงไหนเนี่ยโม้ไปเรื่อย คุยนอกเรื่องนะอ๋อดูดวงชะตาตามวันเกิด นะครับดูดวงชะตาตามวันเกิดนะประจำในวันพุธนะครับสีที่ควรเว้นในวันนี้นะให้เว้นสีชมพู นะครับให้เว้นสีชมพูสีชมพูไม่ดี นะครับเพราะว่าเป็นกาลีนะสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเขียวสีฟ้าสีดำสีส้มเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีดำ สีดำสีทองสำริดได้สีโกโก้ได้กินโกโก้แล้วคุณจะมีโชคลาภ นะครับกินกาแฟสีดำสดๆคุณก็จะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จนะครับไม่ต้องใส่ฟองนมนะเอ๊ะใส่ฟองนมมันก็ มันก็ออกออกน้ำตาลน้ำตาล <laughs> ไม่พอได้อยู่นะ เออทิศที่เป็นมงคลนะครับก็จะมีทิศทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วก็เป็นแล้วก็ทิศตะวันออกถือว่าดี ในดวงชะตาในวันนี้ นะครับ โอเคมาถึงดูตามวันเกิดนะครับอย่างที่บอกคนที่ไม่ดีก่อนเลยก็คือคนที่เกิดในวันอังคาร คนเกิดวันอังคารวันนี้ชาวลัคนาราศีเมษกับพิจิก นะครับในดวงเนี่ยผู้ใหญ่ที่เป็น ผู้ชายที่เป็นผิวสองสีรูปร่างท้วมพูดจาไม่ค่อยเพราะ นะครับคือไม่ว่าจะหญิงหรือชายก็แล้วแต่พยายามหลีกเลี่ยงเพราะจะสร้างความเดือดร้อนไม่ให้คุณ นะครับต้องระมัดระวังการใช้อารมณ์นะครับที่ไปละเมิดสิทธิของคนอื่น ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเครื่องจักร นะครับเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ นะให้ให้ดีนะครับ ต่อมาคนที่ดีสุดในวันนี้ก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับชาวราศีกุมเนี่ย บอกได้เลยว่าจะมีโชคลาภหรือได้รับผลประโยชน์จากอบายมุขต่างๆนะครับความเชื่อและความศรัทธา นะก็จะนำพามาซึ่งผลประโยชน์และการตอบรับที่ดีมาให้กับเจ้าชะตา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นเจ้ามือหวย นะแล้วก็บูชาดวงนะโมพุทธายะของอาจารย์ไปวันนี้คุณมีโอกาสสูงนะครับที่จะมีโชคลาภอันนี้เงียบๆไว้อย่าบอกอย่าบอกใครกระซิบกระซิบนะ อย่าบอกใครนะ ต่อมานะครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นะครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยในดวงชะตาคุณชาวราศีสิงห์ วันนี้คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษกับปัญหานะครับซึ่งมีเข้ามารวดเร็ว นะครับจนแทบตั้งตัวไม่ทัน ปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับบางคนในเรื่องงานเงินความรักบางคนก็ในเรื่องหนี้สิน นะครับ ตามจริงทวงจริงอะไรเงี้ยนะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับมันเป็นกันมันเป็นกันหมดแล้วนะคุณไม่ต้องไป โทษอะไรหรอกนะหลายคนที่มาเล่าให้อาจารย์ฟังนะโอ้ยทุกข์จังเลย โอ้ย นั่งฟังความทุกข์ของคนอื่นนะนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับคนที่เกิดในวันจันทร์ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย นะในดวงของคุณเนี่ยผู้หญิงนะครับหรือถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีลักษณะเป็นคนที่เรียบร้อย นะครับให้ความช่วยเหลือนะครับสนับสนุนในทุกๆด้าน นะถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาคุณนะครับเป็นคนที่ผิวสองสีขาวเหลือง นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ กลางวันคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยชาวราศีเมถุนแล้วก็กัน วันนี้นะครับคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพูดคุยกับสังคมคนรอบข้างมากขึ้น นะครับจะมีการทำสัญญาเอกสารต่างๆนะก็ถือว่าเป็นผลดีก็สามารถทำได้นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีชาวราศีธนูแล้วก็มีนนะครับ ดวงคุณวันนี้สังคมคนรอบข้างเนี่ยจะให้ความศรัทธา นะครับแล้วก็เชื่อถือในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตา ส่งผลให้คุณมีชื่อเสียง นะครับแล้วก็ตำแหน่งยศศักดิ์ที่ดีขึ้น นะในดวงชะตาของคุณ นะครับแต่ถ้าพฤหัสบดีอยู่ในภพที่ไม่ดีก็ระวังจะมีปัญหานะ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ นะครับ วันนี้คนเกิดในวันศุกร์ชาวราศีพฤษภแล้วก็ตุล นะคุณจะมีรายได้ที่ดีเข้ามามากขึ้น นะครับแม้กระทั่งการเงินบางส่วนเนี่ยนะมันอาจจะไม่ตกถึงมือของเจ้าชะตา นะครับอาจจะเป็นเกณฑ์การสั่งจ่ายเช็คล่วงหน้า นะครับซึ่งยังไม่สามารถที่จะไปเบิกเงินหรือขึ้นเงินได้นะครับ แต่ในไม่ช้าคุณก็จะรับเงินแน่นอน นะตามช่วงเวลาที่กำหนดไว้นะครับให้รอนิดนึงการแต่งตัวคุณก็ดีขึ้นนะไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ชาวราศีมังกร ให้คุณระวังในเรื่องเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บ นะครับ และดาวเสาร์คุณเนี่ยก็อยู่ในภพวินาศด้วยไม่ค่อยดี นะครับดวงคุณให้ระมัดระวังโรคเก่าจะกำเริบนะอาจ ให้ระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับโรคกระดูก นะครับปวดตามข้อนะก็อย่าไปกิน ข้อเป็ดข้อไก่มากอย่าเป็นเกาเป็นเกาเปล่านะ ลำไส้ภูมิแพ้ต้องระวังด้วยนะครับหรือดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หลักฐานถิ่นฐานต่างๆก็ได้ นะโอเคนะครับอันนี้ เดี๋ยวมาดูปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีกันต่ออย่างรวดเร็วเลยนะครับ <coughs> เออลืมนะนึกนึกออกได้นะใจเย็นนะลวงรายเดือนนะครับที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะตามมาติดๆนะครับอาจารย์จะหาเวลาว่างก็จะรีบทำให้ นะ ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ในวันนี้นะครับในดวงชะตาเนี่ย ดาวพระจันทร์ย้ายราศี นะครับดูในวันนี้ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ อาจารย์ใช้ไดอารี่โหนอันนี้นะ นะครับแบบนี้ นะ เออบางคนอาจจะใช้เล่มของอาจารย์ท่านไหนอันนี้ก็แล้วแต่นะครับไม่เป็นไรอาจารย์ใช้อันนี้ ดาวพระจันทร์ย้ายเวลาตีสี่สามสิบห้านาทีนะครับก็เข้าสู่ราศีพิจิก ตำแหน่งเป็นนิจเป็นจันลู นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยแต่ถ้าตำแหน่ง ดาวพระจันทร์เนี่ยไปอยู่ที่ราศีมังกร นะครับถือว่าดีเพราะเป็นจันทร์อดิศร นะจะทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะครับแต่จันทร์มาอยู่ตรงเนี้ย นิจจันทร์มีโลกริบทรัพย์ชิบหายมีเมียร้ายกาลีอับปีชั่ว แหมทำไมถึงจำมั่นอย่างไรนึงนะเอ้ยทำไม <laughs> นะไม่ดี นะครับความรักก็ไม่ดี นะมันเหมือนกับ พบเจอกับคนที่ไม่ค่อยดีนักนะ ระวังไว้นิดหนึ่งนะครับในดวงชะตาแต่ถ้าในด้านอื่นชาวราศีพิจิกกับพฤษภเนี่ยมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆแล้วก็จะมีลาภปาก ด้วยเช่นกัน นะครับ โอเคต่อมาเลยมาดูดวงชะตาตาม ลัคนาราศีมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ชาวราศีเมษเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ในภพวินาศยังไม่สามารถทำอะไรได้ นะครับขับเคลื่อนอะไรก็ยังไม่ได้ต้องอยู่เงียบๆถือศีลนั่งนิ่งๆนะครับปล่อยให้ไปตามโลกธรรมแปด ในดวงชะตาไม่ต้องไปสนใจใดๆทั้งนั้นในเรื่องการงานของคุณเนี่ยคุณจะมีความรับผิดชอบในเรื่องการงานมาก นะครับก็มีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จในด้านการเงินคุณยังมีเงินเข้ามาอยู่ยังมีความมั่นคงเรื่องการเงินอยู่ นะครับในด้านความรักในปัตตานีเจ้าชะตาเนี่ยได้คู่ครองซึ่งเป็นคนที่มีฐานะหน้าที่การงานที่ดีในดวงชะตามีทรัพย์สิน นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายในดวงชะตา นะครับแต่ไม่ควรมีปัญหาข้อพิพาทอะไรกับใครนะ ต่อมาชาวราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภนะครับวันนี้ได้เงินเออดีนะได้เงินประสบผลความสำเร็จนะครับงานก็ดีด้วย โอ้ย สบายสบายใจนะ เอ้ยไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับขอขอให้คุณโชคดีแล้วกัน นะทั้งได้งานและเงินนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนชาวราศีเมถุนในวันนี้คุณจะมีโชคลาภนะที่ดีในดวงชะตา นะครับให้สวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เป็นการดี ส่วนในด้านการงานเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในภพปัตตนิ นะครับถึงแม้ว่าดาวพักก็พยายามยึดมั่นในศีลธรรม นะครับเป็นการดีในดวงชะตาของคุณส่วนในด้านการเงินเนี่ยดาวพระจันทร์ก็เป็นอริหมายถึงคุณมีเกณฑ์การรายจ่ายแนวนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับ แต่ถ้ารายรายได้หรือรายรับเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ด้วยเช่นกัน แล้วก็ต้องวางแผนการเงินของคุณให้ดี นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้คุณจะเป็นคนที่พูดจาตรง นะครับ เป็นคนที่ปากใจตรงกันดีในดวงชะตา นะครับ ดาวประจำตัวในตนุก็ไปอยู่ในภพปุตตะ นะถ้าชอบแต่งตัวดูดีให้ทันสมัยนะครับ ในเรื่องการเงินเนี่ยก็มีโอกาสได้เงิน นะ วันนี้ถ้าคุณ วันนี้ถ้าคุณขยัน หมั่นเพียรคุณจะได้เงิน เออ อย่างนี้ดีกว่า นะ บางคนไปพวกมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุบาบเฉียงเหนื่อยบางคนฟังแล้วท้อเลย ท้อเลย เอางี้ขยันหมั่นเพียร <laughs> ก่อร่างสร้างตัวขึ้นไป ถึงจะดีในดวงชะตาคุณ นะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์นะครับ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็อยู่ในภพวินาศ นะ ก็เหมือนกับชาวลัคนาราศีเมษ นะครับ อยู่ให้เป็น นะ ไม่ต้องไปอะไรมากมายไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดวงชะตาคุณเนี่ย ในไม่ช้าก็จะพังงะ นะ พังงะ มันดี ให้ดาวย้ายนะครับ เป็นเกษตรเข้ามาอยู่ที่บ้านของคุณก่อน มา มาอยู่ที่บ้านก่อนฮะ ส่วนในด้าน การงานนะครับ วันนี้มีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตา ในด้านการเงินมีโอกาสได้เงิน นะครับ พอได้ก็จ่ายทันทีนะ ในดวงชะตาของคุณนะครับ ส่วนในด้านความรักเหรอ ก็จะมีโชคลาภจากคนรักคู่ครองนะครับ ต่อมาชาวราศีกัน ชาวลัคนาราศีกันนะครับ วันนี้ ดวงคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภ การงานก็ราบรื่น ประสบผลความสำเร็จ นะครับ ส่วนในด้านความรักเนี่ย คนโสดก็มีโอกาสได้พบคนรักคู่ครองซึ่งเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี นะครับ ต่อมาชาวราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยในเรื่องงานไปอยู่ในภพกระดุมพระ นะครับ หมายถึงคุณได้เงินจากงาน แต่โดยตำแหน่งมันเป็นนิดก็ธรรมดาเล็กน้อย นะครับ มีงานเข้ามาก็ทำไป ตามนั้นในดวงชะตา ส่วนในด้านการเงินหลายคนก็บ่น บ่นเหลือเกิน นะครับ ว่ามีรายจ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ชาวราศีตุล นะครับ ถึงแม้ว่ามีรายจ่าย แต่คุณจะมีเรื่องเสียหายน้อยลง ไม่มี นะครับ ถ้ามันจ่ายก็จ่ายไป ถือว่าเป็นปกติ นะครับ ในดวงชะตาความรักของคุณก็ระมัดระวังการทะเลาะกันนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกนะครับ ดวงชะตาคุณเนี่ยดาวจันทร์กุมรัก นะ สุภาพกุมรักเนี่ยก็คือความสำเร็จที่ดีในดวงชะตา แต่โดยตำแหน่งมันอ่อน นะครับ ก็ในระดับหนึ่งไม่ค่อยมั่นคงถาวรนัก ส่วนในด้านการเงินทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จ นะครับ ในด้านการงานเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าจะเหน็ดเหนื่อยนะ อาจจะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูนะครับ วันนี้เนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะมีอำนาจวาสนาที่ดีนะครับ สุขภาพร่างกายก็ถ้าคุณเจ็บป่วยก็จะดีขึ้น ในระดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็ในดวงของคุณให้ระมัดระวังในเรื่องของเครดิต นะครับ ความรักในช่วงนี้ก็พยายามห่างเหินเข้าไว้ดีที่สุด ห่างกันเข้าไว้เป็นผลดี เข้าใจไหมนะครับ ในดวงชะตา เออนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ราศีมังกรนะครับ ดวงชะตาของคุณเนี่ยถ้าในด้านของความรักเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณมากกว่าหนึ่งคน นะครับ เออ คนนึงก็เป็นคนที่ขยันขันแข็ง นะครับ คนนึงก็อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนก็ได้ นะ ในดวงชะตาของคุณ ในด้านการงานถือว่ายังมีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นที่ดีนะครับ คุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะ พยายามไหว้พระสวดมนต์เข้าไว้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับระมัดระวังความใจอ่อน หรือยุ่งเรื่องของคนอื่นนำภัยมากับตัวทำคุณคนก็ไม่ขึ้น นะครับ ในช่วงนี้เพราะฉะนั้น ให้นิ่งๆเข้าไว้ดีที่สุด นะในดวงชะตาเนี่ยในด้านการงานระมัดระวังการงานจะมีปัญหามีเรื่องเสียหายทำให้เสียเงินเสียทองอีกต่างหาก นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนในกาลีกุมรักโอ้ยวันนี้ให้ระวังอุบัติเหตุนะครับ ทำอะไรก็อย่าประมาทนะในดวงชะตาคุณอย่างน้อยๆก็ มีดบาดกระดาษบาด นะครับแต่ดวงคุณเนี่ยมีสิ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาอยู่แล้วคุณจะรู้ก่อนนะนะ นะครับคุณจะรู้ก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ให้ระมัดระวังเข้าไว้นะครับ ส่วนในด้านการเงินของคุณก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีเรื่องเสียเงิน นะครับการงานถือว่ายังมีความมั่นคงอยู่นะ โอเคอันนี้ครบแล้วนะครับทั้งสิบสองราศี เดี๋ยวจะมาจับไพ่ นะครับให้เลือก นะดวงชะตาของคุณเพิ่มเติม นะครับสามใบนะบางคนยังไม่รู้เลยว่ามีจับไพ่ลืมลืมพูด <laughs> เดี๋ยวพูดช่วงต้นต้นคลิปนะบางคนฟังฟังเสร็จแล้วไปแล้ว เออ ไปไหนไปไประยองบางคนก็ไประยองบางคนก็ไประนองบางคนก็ไปยะลา บางคนก็ไปเลย นะส่วนใหญ่ชอบไปเลย นะครับไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ไพ่ใบที่หนึ่งนะครับชึบ ใบที่หนึ่ง ใบที่สองชึบ ชึบใบที่สาม นะให้เวลา สิบวินะครับทำสมาธิ นะเริ่ม โอเคครบแล้วนะครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง นะครับวันนี้คุณได้ฟัก เจ็ดเหรียญนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยในด้านการงานเนี่ยคุณจะมีความรู้ความสามารถที่ดีนะคุณจะต้องใช้ทักษะ ที่มีอยู่เนี่ยอย่างต่อเนื่อง นะครับส่วนในด้านการเงินของคุณเนี่ยคุณจะต้อง จัดการในเรื่องรายรับรายจ่ายให้ดีก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตของคุณก่อน นะครับแล้วก็ให้ค่อยลงมือทำงานต่อไป นะครับให้คุณเคลียร์บัญชีให้เรียบร้อยก่อนนะส่วนในด้านความรักเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะระยะเวลาในการศึกษา นะครับต้องค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปอ่ะถึงจะดี นะครับเหมือนกับการปลูกต้นไม้ นะปลูกต้นไม้นะไม่ปลูกตัวเขียวนะเดี๋ยวเราแป๊บเดียวงอกขึ้นมาแล้วนะเออ ต่อมา คนที่เลือกไพ่ใบที่ สองนะครับคุณได้ฟับ สี่ดาบ นะครับ ดวงชะตาของคุณเนี่ยในคือถ้าถามในเรื่องของงานเนี่ยนะการงานช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยที่จะมี การ เดินมากนัก มันหยุดนิ่ง นะครับในเรื่องงานของคุณคุณอาจจะคิดทบทวนในสิ่งต่างๆก็ได้ นะครับอาจจะยับยั้งชั่งใจคิดอะไรก็แล้วแต่ ในด้านการเงินก็นิ่งไว้ด้วย นะครับความรักของคุณก็เป็นช่วงเวลาที่พักพักฟื้น นะครับจิตใจนะจากเหตุการณ์ที่แสนสาหัสที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็เออนิ่งๆเอาไว้อะดีที่สุดนะครับส่วนโมยพระนึกถึงพระนึกถึงเจ้าเขาไว้ นะครับเออชะตาชีวิตของคนเราเนี่ยนะ คุณคิดสิ่งใดมากที่สุด นะครับสิ่งที่คุณเกิดมาเนี่ย นะคุณเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อแสวงหาบุญกุศล นะครับหรือเกิดมาเพื่อเสวยสุขเกิดมาเพื่อหา อะไรนะ เพชรดินจินดานู่นนี่นั่น นะเงินทองเป็นของงอนเป็นของนอกกายคุณต้องมาหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเข้าไว้ ดีที่สุด นะครับของอาจารย์เนี่ยทุกๆวันเนี่ยจะคิดแต่ในเรื่องวัด วัด สถานที่ที่ดีที่สุดก็คืออะไรวัด นะครับบั้นปลายชีวิตจะไปอยู่ที่ไหนวัด แต่นะน่าจะมีวัดเล็กๆนะอาจารย์จะไปซุกอยู่ตรงไหนตั้งแห่ง <laughs> อันนี้คนที่เลือกไพ่ใบที่สาม นะคนที่เลือกไพ่ใบที่สามของคุณได้ ฟับ สิบเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ของคุณเนี่ยทั้งในเรื่องงานเงินความรักดีหมดเลย นะครับคนที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์ก็จะมีเกณฑ์การติดต่อเจรจาซื้อขายกัน เป็นไปในทิศทางที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับโอเค นะนี่คือครบแล้วทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจบูชาดวงนะโมพุทธายะนะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะ แต่รอนิดนึงเพราะคิวตามลำดับคิวมันก็ยาว นะครับ นิดนึงก็ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะครับ รอหน่อยนึงนะ เออ แล้วก็อาจารย์ก็จะแถมดูดวงชะตาให้ไปด้วย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยนะ นะครับกำไรไม่มีนะ เออ ไหนจะดูฤกษ์นะทำพิธีปลุกเสกนะครับ เยอะแยะมากมายนะขั้นตอนต่างๆนะครับห้าร้อยอาจารย์ก็ไม่คิดดูดวงก็ถือว่าดูให้ไปเลยนะครับ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ นะ เพราะว่าใบพยากาหลงอาจารย์ไม่มีแล้วนะครับ ก็เลยแถม แบบนี้ให้ละกันนะในช่วงช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ